สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า แปด ข้อที่จะทำให้เธอ เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงฉลาดนะคะ อ้าว เราลองมาฟังดูว่าผู้หญิงฉลาดนะ ในยุคนี้นะคะ เขาเป็นกันยังไงนะคะ ผู้หญิงยุคใหม่ในปัจจุบันวันนี้ จะสวยแต่ที่หน้าตาไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันต้องสวยมาจากมันสมอง สวยอย่างมีคุณค่า สวยอย่างชาญฉลาด สำหรับสาวๆที่ยัง งงอยู่นะคะว่าแล้วเราจะเป็นผู้หญิงที่ชาญฉลาดได้ยังไงนะคะ มีคำตอบให้สาวๆแน่นอน ถ้าอยากรู้นะคะ ลองมาอ่านกันดู ลองมาฟังกันดูนะคะ เขาบอกว่า หนึ่ง ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ที่คนเราจะทำตาม ความฝันจนไปสู่ผลสำเร็จได้ แต่การล้มเหลว การไม่ประสบผลสำเร็จในครั้งแรก ล้วนแต่เป็นเรื่องราวที่ เป็นบทเรียนดีๆ ที่สาวๆจะได้พยายามทำในสิ่งที่ตนเองอยากทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ และสู้ไม่ถอย สักก้าวเดียวในการเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ที่รายล้อมตัวเองของสาวๆในทุกๆวันนั่นเองนะคะ คือเราไม่ยอมแพ้นั่นเอง ไม่ว่าจะ มีอุปสรรคอะไรนะคะ สอง มองโลกในแง่ดีนะคะ สาวๆผู้ฉลาดนะนะคะ เขาจะไม่เสียเวลาทำหน้าบูดหน้าบึ้งนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาตื่นขึ้นมาการมองโลกในแง่ดี จึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้สาวๆดูฉลาดมากยิ่งขึ้น เพราะการที่สาวๆยิ้มแล้วมองโลกในแง่ดี สาวๆจะดึงดูดคนประเภทเดียวกันเข้าหาตัว สาวๆเองนะคะ ซึ่งคน เหล่านี้ก็จะมีทัศนคติที่ดีด้วย ทำให้สาวๆเนี่ยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านบวกอีกด้วยนะคะ สาม เผชิญ กล้าที่จะเผชิญหน้านะคะ การที่ เอ่อ สาวๆกล้าเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาเนี่ย นั่นหมายความว่าสาวๆมีคุณสมบัติเป็นพวก work แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ work จะว่าแบบ work new หรือว่า เอ่อ อะไรอะ การที่สาวๆแบบไม่หลบหลีกอะไรอย่างเงี้ย ไม่หลบหลีกกับปัญหา หรือไม่ท้อถอย หรือไม่หนีกับปัญหานะคะ คือปัญหาอะไรเข้ามาเขาก็จะแบบกล้าพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เปรียบเสมือนกับการที่เรียนรู้อีกบทบาทหนึ่งทำให้สาวๆได้รับรู้อะไรมากมายจากประสบการณ์ที่ผ่านมาถูกต้องไหมคะ ถ้าเรามีประสบการณ์มากเท่าไหร่เราก็จะแข็งแกร่งค่ะ แข็งแกร่งขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะคะ สี่ การที่จะพูดคำว่าขอโทษนะคะ อย่างที่เขาบอกว่าสี่ตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ถูกต้องไหมคะ สำนวนสุภาษิตไทยเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกยุคเลย ทุกสมัยเลยจริงๆนะคะ คือสาวๆทุกคนเนี่ยนะคะ บนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่มีข้อมูลผิดพลาดกันทั้งนั้น แต่อยู่ที่ว่าใครกันล่ะ ที่กล้าจะพูดคำว่าขอโทษ ในความผิดพลาดที่เราก่อขึ้นมาก่อนนะคะ อย่าไปอายว่ามันจะไม่คูลหรือมันจะดูว่าเราแพ้เลยนะคะ สาวๆ บางทีการรู้ตัวว่าทำผิด แต่ไม่กล้าที่จะเอ่ยปากขอโทษ อันนั้นดูไม่คูลมากกว่าเยอะเลยนะคะ ห้า หมั่นหาความรู้อยู่เสมอ อันนี้สำคัญนะคะ ยิ่งเป็นสาวๆยุคนี้แล้วนะคะ คือ สาวๆเนี่ยเคยได้ยินการเปรียบ เทียบตัวเองกับแก้วน้ำบ้างไหมคะ นั่นแหละค่ะ คนนั้นเป็นแก้วที่น้ำล้นบ้าง คนนี้เป็นแก้วที่สามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆ อีกคนเป็นแก้วน้ำที่ก้นรั่วอะไรประมาณเนี้ย แต่ทางที่ดีสาวๆควรจะเป็นแก้วน้ำสามารถเติมได้เรื่อยๆนะคะ การที่เราจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้หญิงที่ฉลาด เราต้องกล้าที่จะเรียนรู้จากคนที่เก่งๆ คนที่มีประสบการณ์นะคะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิง สวยๆจะหาที่ไหนก็ได้ แต่ผู้หญิงที่สวยและฉลาด ด้วยเนี่ยคงมีไม่มากนัก ถูกต้องไหมคะ หก มีเหตุผลอยู่เสมอ ต้องขอยอมรับสาวๆที่ สวยด้วยฉลาดด้วย และเก่งไม่แพ้ผู้ชายในปัจจุบัน แต่เดี๋ยวก่อน สาวๆเป็นคนประเภทไหนกันระหว่าง สวยฉลาดแต่ไม่มีเหตุผลกับสวยฉลาดและมีเหตุผล ถ้าสาวๆเป็นแบบแรกอยากจะบอกเลยนะคะว่าถึงแม้สาวๆจะเก่ง จะฉลาดมากแค่ไหน ถ้าสาวๆไม่มีเหตุผลนะคะ มันจะทำให้สาวๆดูไม่แพงนะคะ ดูไม่มีความเป็นมืออาชีพ แต่ถ้าสาวๆมีเหตุผลนะคะ มันจะช่วยส่งให้สาวๆดูมี แพงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าข้อเจ็ด ขยันทำงาน อ่า อันนี้สำคัญเหมือนกันนะ ถ้าอยากจะเป็นผู้หญิงที่ฉลาดแต่ยังทำตัวขี้เกียจสันหลังยาวอยู่ แล้วเมื่อไหร่ กันนะ ที่สาวๆจะกลายเป็นคนเก่ง คนฉลาด ขนาดความรับผิดชอบ ตัวเองสาวๆยังไม่สามารถทำได้เลย แล้วสาวๆจะสามารถไปเป็นผู้นำคนอื่นได้ไหมคะ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นการขยันทำงานของสาวๆจึงเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ ที่จะทำให้สาวๆดูฉลาดมากขึ้นนะคะ ได้รับ ข้อคิดจากการทำงานมากมายนะคะ แปด พึ่งพาตัวเองก่อนเสมอ อ่า อันเนี้ยก็สำคัญสาวๆหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินสำนวนสุภาษิตไทยที่ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่สาวๆจะไปพึ่งใคร ทำไมสาวๆไม่ลองพึ่งพาตัวเองก่อนล่ะนะคะ การที่สาวๆทำแบบเนี้ยเปรียบเสมือนกับการที่สาวๆดูถูกประสิทธิภาพของตัวเองมากๆเลยนะคะ ถ้าหากจะเป็นผู้หญิงที่ฉลาดแล้วล่ะก็ควรที่จะพึ่งพาตัวเองก่อน พยายามทำจนสุดความสามารถก่อนที่จะพึ่งพาคนอื่นนะคะ ทุกวันนี้เราสามารถเห็นผู้หญิงที่สวยได้อย่างเกลื่อนตาถูกไหมคะ แล้วผู้หญิงที่ฉลาดกันล่ะ จากผลการวิจัยสมัยนี้ผู้หญิง เอ่อ สมัยนี้นะคะ ผู้ชายเขาชอบผู้หญิงฉลาดมากกว่าผู้หญิงสวยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะสวยไม่มาก แต่เราฉลาดยังไงผู้ชายเขาก็เข้าหาแน่นอนถูกไหมคะ ฉะนั้นแล้วสาวๆอยากเป็นผู้หญิงแบบไหนนะคะ ลองวิเคราะห์แล้วก็ที่ฟังจินมาเนี่ยนะคะ ลองพัฒนาตัวเองดูนะคะ ยังไงแล้วถ้าเรามีในส่วนที่จินบอกมาเนี่ยนะคะ แล้วเราพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังไงนะคะ เราไม่ตกยุคตกเทรนแน่นะคะ เราจะเป็นผู้หญิงที่เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งฉลาดนะคะ ยังไงถ้าชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์นะคะ ให้จินด้วย ถ้าใช่ก็กดแชร์ได้เลยนะคะ ยังไงแล้วจินก็จะนำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ยังไงคลิปนี้จินขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อน แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ